ที่ผมให้เตรียมวาระ เพื่อรายงาน ผลการปฏิบัติของสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีครับก็พอดีว่า ในวาระนี้ครั้งนี้ครับก็ในเรื่องของหลักๆคือเลือกประธานแล้วก็ทำให้ตามคำสั่งให้เรียบร้อยเพื่อ รายงานว่าเราครบ องค์ประชุมแล้วก็ดำเนินการถูกต้องตามระเบียบทุกขั้นตอนแล้วนะครับ ในส่วนของ ก็เดี๋ยวขออนุญาตว่าภารกิจแล้วก็ ผลการปฏิบัติของสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีครับก็ เดี๋ยวขออนุญาตไว้รอบหน้าครับแต่ส่วนรอบนี้นะครับก็คร่าวๆถ้าทุกท่านได้ติดตามข่าวสารของสภ.เมืองในตามหน้าสื่อหรือว่า หน้าเพจหน้าข่าวก็จะพอได้เห็นแล้วว่า สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีครับก็ดำเนินการอะไรบ้างในส่วนที่เป็นความ เดือดร้อนหรือเป็นภัยต่อ ประชาชนในพื้นที่สภ.เมืองนะครับก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจของเราทุกคนนะครับก็ได้พยายามดำเนินการ ให้ดีที่สุดนะครับและทุกอย่างให้รวดเร็วเพื่อขจัด สิ่งที่เป็นปัญหานะครับกับประชาชนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลักเล็กขโมยน้อยหรือว่าอะไรต่างๆแม้กระทั่งเรื่องใหญ่ๆนะครับที่เป็นถึงขนาด ทำให้คนเสียชีวิตนะครับก็ทางสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีครับข้าราชการตำรวจทุกคนนะครับก็เร่งรัดดำเนินการก็มีผลการดำเนินการในคดีที่สำคัญนะครับก็ออกตามหน้าสื่อ ที่ออกข่าวอยู่เป็นประจำครับก็ ในส่วนที่ ตั้งแต่ผมมารับตำแหน่งนะครับก็ทุกคนทุกฝ่ายก็ช่วยกันดำเนินการ ผ่านไปได้ด้วยดีครับก็ ทุกอย่างก็จะขับเคลื่อนแล้วก็จะนำมาเรียนชี้แจงให้กับทางท่านคณะกรรมการกตร.ทุกท่านได้รับทราบนะครับก็เป็น ประจำในห่วงของที่มีการประชุมในครั้งต่อๆไปนะครับและเดี๋ยวในวาระต่อๆไปก็เดี๋ยวจะ เสนอหรือว่าให้ทางท่านกตร.ที่มี สิ่งที่จะเสนอแนะให้กับทางสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีได้ดำเนินการก็จะรับไปพิจารณาครับและส่วนวาระอื่นๆก็เดี๋ยวจะมีในส่วนที่ผมจะขออนุญาตพูดคุยกับทุกท่านเพราะว่ามันใกล้ของวาระปิดงบประมาณแล้วก็จะมีการเกษียณต่อไปครับเดี๋ยวขออนุญาต
พูดคุยเรื่อง ประชาสัมพันธ์ของจังหวัดกาญนะฮะผมขอเพิ่มเติมแชร์ข้อมูลหนึ่งนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีโดยท่านนายกเปียกเราเนี่ยนะมีผลงานอีกชิ้นหนึ่งซึ่งจะเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดกาญภายในอีก 2-3 เดือนนี้ และเป็นผลงานผมว่า ใน ประเทศไทยเนี่ย มีไม่กี่จังหวัด มีเราเนี่ยเป็น1 ใน 3ของประเทศไทย ก็คือท่านนายกเปียกกล้าหาญกล้าทำในสิ่งที่เริ่มต้นคือเราจะทำและท่านนายกจะทำนะฮะ ไฟฟ้าลงดิน จะทำให้กาญจนบุรีมันมีแลนด์มาร์ค เรื่องสกายวอล์กอันนี้หนึ่งนะฮะและจะมีแลนด์มาร์คคือไฟฟ้าลงดินทั่วจังหวัดเราเลยเราจะคนที่เดินทางเข้ามาเนี่ยเขาจะมองเห็นว่าบ้านเมืองเราสวยงาม ซึ่งอันเนี้ยงานจะเริ่มจะดำเนินการอีก 2-3 เดือนที่จะถึงนี้นะครับและอันนี้ต้องชื่นชมท่านนายกเราที่กล้าหาญที่สามารถทำโครงการเนี่ยสำเร็จนะครับอันนี้นะครับก็ต้องยินดีกับท่านนายกเราเป็นมาก
เรื่องฝากเตือนภัยด้วยนะฮะของภัยที่เรา เข้าถึงตัวเรามากกว่าที่คิดนะฮะเรื่องภัยออนไลน์นะครับโทรศัพท์เครื่องเดียวที่ทำให้เราเสียหาย เยอะแล้วก็มีคุณค่าเยอะเหมือนกันนะฮะตอนนี้ก็อยากจะฝากบอกว่า อย่าซื้อของออนไลน์ทาง Facebook ซื้อของจองที่พัก Facebook TikTok IG Instagram เนี่ยนะฮะให้ซื้อผ่านเว็บไซต์มาตรฐานใน Lazada อะไรพวกนี้จองที่พักก็ได้อย่างนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เมื่อเราสนใจสิ่งไหนใน Facebook ใน IG เนี่ยมันมี AI ตรวจจับสิ่งที่เราสนใจ แล้วอันที่มันจะเด้งขึ้นมาก่อนคือมันยิง ad ยิง ad เยอะรีวิวเยอะ call center มันไปซื้อแล้วมันไปทำยิง ad ไปหมดแล้ว ดังนั้นที่เด้งมาก่อนจะเป็น call center.